สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับแม่หมอเช่นเคยในทุกๆวันนะคะแม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ความเป็นคุณ ความเป็นตัวตนของคุณส่งผลต่อใจเขาอย่างไรนะคะ เขาคิดว่าคุณความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรในใจเขานะคะแต่แน่โอ้ทำไมเป็น Hanged Man ล่ะ ใบแรกเป็น Hanged Man เนี่ยคือคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ อึดอัดมากๆ ทุกข์ใจมากๆเลยค่ะ The Lover ว้าว คุณ เขารักคุณอะแต่รู้สึกพังทลายเป็นตึกพังอะเขารัก เอ้าทำไมมันเหมือน <laughs> เหมือนเป็นคนสองอารมณ์เลยอะอารมณ์เขาอะนะสองขั้วนะ ทุกข์ สุข ทุกข์แล้วก็สุข อ่า อ่า เป็นยังไงนะ นะ แล้วเขาคิดว่าในความ อ๋อ อย่างนี้ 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 เพราะว่าหัวข้อของเราคือ ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกอย่างไร มีผลต่อใจอย่างไรของเขานะ เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนสองอารมณ์เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวไม่รัก อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ส่งผลต่อเขาอย่างไง เขาก็เป็นอารมณ์เดียวกับคุณเลย เดี๋ยวก็เจ็บปวด เดี๋ยวก็มีความรัก เดี๋ยวก็มีความสุข เดี๋ยวก็รู้สึกพังทลาย อ่า รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกรักอีก อะไรอย่างนี้ คล้ายๆกับว่าเหมือนกับยังมีความไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจทั้งตัวเขาเอง แล้วก็ไม่มั่นใจทั้งตัวคุณเหมือนเป็นสองอารมณ์มันเดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวเวลาคิดถึงมากๆ หรือว่า หรือว่าคุณแบบเงียบ หรือบางคุณ หรือว่าคุณแบบไม่ ไม่แสดงความรัก เงียบไปอะไรเงี้ย เขาก็ทุกข์เออเนาะ เวลาเขาคิดถึงคุณเขาก็มีความสุข หรือว่าคุณน่ะ action อะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆเขาก็มีความสุขอะไรอย่างงี้นะ หรือบางทีเขาก็แบบรู้สึกแบบพังทลายใจพังอะไรเงี้ย ไม่ใช่ใจฟูนะ เออ แล้วบางทีเขาก็รู้สึกใจฟู โอ้ยทำไมมันเป็นสองขั้วสองอารมณ์อย่างนี้ล่ะ เออ อ่ะ <coughs> มาดูกันอีก ทำไมเป็นสองขั้วสองอารมณ์อย่างนี้ คือ พลังงานในวันนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาช่วงนี้นะ เป็นสองขั้วสองอารมณ์นะ อืม รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกมีความสุข รู้สึกพังทลาย รู้สึกหลากหลายในในความรู้สึกที่เป็นคุณ และคุณก็แบบเหมือนกับว่า เออ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็แบบคล้ายๆเดี๋ยวเออ นะ หรือหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อารมณ์คือทำให้เขาป่วนปั่น อ่า Seven of Wands นะคะ ก็คือเจ็ดไม้ เจ็ดไม้เนี่ยหมายถึงว่า มีความวุ่นวาย คือมองคุณไม่ขาด มองคุณไม่ขาดค่ะ อืม นะ มองคุณไม่ขาดนะ The World แต่เขาก็แบกคุณไว้ เขาแบกคุณไว้นะ เนี่ยเห็นไหม คุณคือเป็นโลกทั้งใบของเขาเลย นั่นหมายถึงเขารักคุณนะ และตัวตนของคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกแบบ เอาออกจากตัวเขาไม่ได้อะเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะ ความเป็นตัวตนของคุณที่ได้เข้ามาในชีวิตของเขา เขารู้สึกแบบผูกติดนะเนี่ยออกไปไม่ได้จากฟองน้ำเห็นไหม รู้สึกผูกติดแล้วรู้สึกแอบมองคุณ แอบรักคุณ แบบรักหลงไหลคุณแบบโดยไม่รู้ตัว แล้วก็อารมณ์แบบพลุ้งพล่านคล้ายๆกับว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง สิบถ้วย สิบถ้วยณที่ตรงนี้แม่หมอจะไม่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 มองนะ เพราะเอ่อไพ่โดยรวมจะไม่มองว่าจะไม่พูดถึงเรื่องของ commitment serious จริงจังทั้งทั้งของทั้งคู่นะ จะเป็นจะแม่หมอจะพูดถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น คือคุณคือคนที่ใช่เลยแบบ yes อะคุณคือแบบ โลกทั้งใบของเขาคือใช่เลย คุณนี่แหละที่ที่ทำให้เขามีความสุขที่สุด อ่า แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ชัดเจน บางทีก็ไม่ได้ชัดเจน บางทีก็ชัดเจน บางทีอ่ะพอเจอกันบางทีเดี๋ยวก็แสดงว่ารัก แล้วบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสน อืม Five of Pentacles แม่หมอมองว่าเขาเป็นห่วงคุณนะคะ แต่เขาไม่แสดงความรู้สึกค่ะ Nine of Cups เขาหลงรักคุณค่ะ เขารักคุณ Five of Cups เขาคิดถึงอ้อมกอดของคุณค่ะ Six of Wands นะคะ เขา จะไม่ปล่อยคุณไปแน่ คุณต้องอยู่ในกำมือของเขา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 เพราะว่าเขารักคุณและเขามองคุณว่า คุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะ ความเป็นตัวตนของคุณทำให้เขารู้สึกปั่นป่วนรู้สึกสับสนก็จริง แต่เขามั่นใจใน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 ตัวเขาว่าเขารักคุณ และคุณคือโลกทั้งใบของเขาเขาเขาหลงรักคุณนะ แต่เขาไม่มั่นใจในตัวคุณนั่นเองว่าคุณจะเอายังไงกับเขาก็แน่ เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ไม่รัก อ่า นะ อย่างไงนะคะ สิ่งที่เขามองในตัวตนของคุณดูซิว่าเขามองในตัวตนของคุณ ตัวตนส่งผล ตัวตนของคุณส่งผล มีอิทธิพลส่งผลเขาอย่างไรอีกนะคะ Justice Justice หมายถึงว่าเขาไม่กล้ากับคุณนะ The Emperor คุณมีพลังอำนาจเหนือเขาจนเขาไม่กล้าทำอะไรคุณหมายถึงว่า action ในเรื่องของความรัก Ace of Pentacles แปดเหรียญ เขาอยากมีคุณอยู่อย่างนี้ ไม่อยากสูญเสียคุณไป ถ้าเขา action ในเรื่องของความรัก เขาก็กลัวสูญเสียคุณไปนะ ก็เลย action กับคุณเฉพาะเรื่องงาน เฉพาะเรื่องของกัลยาณมิตรนะ เขาบอกได้คำเดียวเลยว่าเขารักคุณ บอกได้คำเดียวว่าเขารักคุณค่ะ เขารักคุณแบบชู้สาว รักคุณแบบรัก romantic love นะคะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเขา action กับคุณในเรื่องของความรัก เขากลัวสูญเสียคุณไปค่ะ เขาไม่อยากแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เขาทั้งทั้งคุณและเขาก็ต้องตัดกันนะ ต้องตัดกันไปเลย อย่างเงี้ยเขาไม่อยาก เขาไม่อยากสูญเสียคุณ เขารักคุณแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆ รักแบบไม่หวังสิ่งใดตอบแทน รักแบบ <coughs> อืม คุณก็มีอิทธิพลเหนือใจเขามากๆ คุณเป็นคนที่เป็นตัวเป็นตน เป็นตัวตนที่แบบทรงพลังในชีวิตของคุณทำให้เขาได้เรียนรู้หลายๆอย่าง เขาส่องคุณหนักมากเพื่อเรียนรู้คุณ แต่เขาไม่ action ในเรื่องของความรัก ทั้งๆที่เขารักคุณมาก อาจจะมีประเด็นมีปัญหาหรือมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ เขาเชื่อมั่นว่าคุณคือโชคชะตาของเขา คุณเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้เขาได้เรียนรู้และและได้รู้จักรักค่ะ คุณมีอิทธิพลอย่างไรในตัวเขาอีก คุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆ Devil เหมือนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลย คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆ คุณเป็นคนที่ทำให้เขา รู้สึกเหมือนตื่นรู้ คุณคือคนที่ สปอตไลท์ส่อง และเขามองคุณอยู่เงียบๆ คุณเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนอบอุ่นใจดี และบางครั้งคุณก็เงียบจนน่ากลัว คุณมีหลากหลายใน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 คุณ คุณมีหลากหลายในคุณที่ทำให้เขาอยากค้นหา แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีให้คุณในใจนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ดูท่าทางและ action หรือในเรื่องของความรักไม่ได้นะคะ ว้าว สิ่งหนึ่งที่เขามีให้คุณคือเขาหลงรักคุณ ตั้งแต่แรกพบค่ะ เป็นรักแรกพบคุณอาจจะไม่เชื่อ แต่เขารักคุณค่ะ อืม ความเป็นตัวตนของคุณก็ทำให้เขาไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็รัก รักมันไม่มีเงื่อนไข ไม่มี เอ่อ ความต้องเข้าใจกันนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ ในวันนี้นะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้จ๊ะ แม่หมอมองว่าเป็นอารมณ์ที่ไม่มั่นใจ ไม่เข้าใจ ไม่เก็ต <laughs> ไม่เก็ตในในตัวคุณอะนะคะ ในตัวคุณส่งผลต่อเขามากมายหลายหลากหลายอารมณ์เลยนะคะ และคุณมีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้เขาอยากเรียนรู้และค้นหา เขาส่องคุณส่องคุณหนักมาก มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะ Love you and I love you and always will ฉันรักคุณนะ แล้วก็จะรักตลอดไปไม่มีเงื่อนไขใดๆ Those eyes are so meaningful ดวงตาคู่นั้นมีความหมายมาก เขากำลังค้นหาดวงตาของคุณน่ะ ค้นหาคำตอบในดวงตาของคุณ จะค้นหาดวงตาคุณทำไม <laughs> Just to love you and I don't want anything else ฉันขอแค่ได้รักคุณและไม่ต้องการสิ่งใดเนี่ยที่แม่หมอ ที่แม่หมอทำนายไปข้างต้นเนี่ย คือว่าเขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะคะ อืม ไม่ต้องการสิ่งใดเลยรักก็คือรัก คือมันคือความรักจริง ๆ ค่ะ อืมนะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเขากลัวสูญเสียคุณไป You are all the time I in my life in my head คุณน่ะอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลานั่นเห็นไหม คุณคือโลกทั้งใบ คุณอยู่ในตัวของเขา อยู่ในหัวของเขา เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอืม Most of my smile were made by, by you รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันเกิดจากคุณ อืมเขาเข้าไปส่องคุณ เขาก็ยิ้มอยู่ในใจ ยิ้มอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้โอ้เป็นไปได้นะอืม You know it's hurting so much คุณรู้ไหม มันเจ็บปวดมากแค่ไหนนะ ความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยทำให้เขาเจ็บปวดนั่นเองนะคะ I will forever remember you in my heart ฉันจะจดจำคุณตลอดไป ก็คุณก็จะอยู่ในหัวของเขาตลอดไปนั่นเองนะคะ I love and dream of who you are ฉันรักและฝันถึงสิ่งที่คุณเป็น ก็คือตัวตนของคุณนั่นแหละ เขารักค่ะ แล้วก็มีฝันมี plan ว่าได้รักกันกับคุณ We long to be in one all the time เราโหยหาอ้อมกอดซึ่งกันและกันนั่น ตอนแรกเลย ตอนแรกที่แม่หมอบอกว่าเขาอะคิดถึงอ้อมกอดของคุณ แล้วตอนนี้เขาโหยหา มาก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 นะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี